พัทรธิดาวนวังสมุทรสาครภาคหนึ่ง138นิวารินจันทร์กรุงสมุทรสาครภาคหนึ่ง นักกีฬายืนท่าเตรียมหันหน้าตรงส้นเท้าชิดครับ นักกีฬาพร้อมขวาหัน ขวาหัน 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 อีกสู้หนึ่งนักกีฬานะครับจะรีบลงไปเปลี่ยนชุดนะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับขึ้นมาแข่งขันกันต่อในรอบการแสดงท่าชุดประกอบเพลงรูทีนนะครับนักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติเสียงปรบมือให้นักกีฬานะครับซ้ายหันครับนักกีฬา